โอ้คุณผู้ชม ดูนี่ ดูนี่ โอ้โห Lenovo Legion เจ็ด คุณผู้ชม ผมจะรู้สึกแย่แค่ไหนเนี่ย ถ้าผมทำคอมพิวเตอร์ Lenovo Legion ตัวท็อปสุดตอนนี้ตกพื้น เพื่อป้องกันเหตุสุดวิสัยแบบนี้ Lenovo เลยออกประกันสุดเจ๋ง Unbeatable Protection ว้าวจะตอบโจทย์ตัวคุณขนาดไหน วันนี้รีวิวไปพร้อมกันกับ Lenovo Legion เจ็ดไอ ฮ่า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  สิ่งที่เกมเมอร์สาย hardcore ทุกคนมองหานะครับ ไม่พ้นเรื่องสเปคแรงจัดหนักตอบโจทย์คอเกมขั้นสุด สามารถจะรองรับการเล่นเกมได้ทุกประเภทเกมบนผืนโลกใบนี้ Lenovo Legion เจ็ดไอ ที่อยู่ในมือผมตอนนี้ที่มาพร้อมประกันภัยไร้พ่าย จะตอบโจทย์คุณได้อย่างเหลือเฟือเลยครับ เพราะรุ่นนี้เราสามารถจะเลือกสรรสเปคหลาย ๆ อย่างได้ตามใจเราเลย ซึ่งที่อยู่ในมือผมนี้นะครับ มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ เก้า รหัส หนึ่งศูนย์เก้าแปดศูนย์ เอช เค ตัวท็อปสุดเลย มี แปด แกนสมอง สิบหก thread อัตราความเร็วของสัญญาณนาฬิกาสูงสุดจึงพุ่งไปที่ ห้าจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ว้าว ส่วนชิปเซ็ตการ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ตัว สองศูนย์แปดศูนย์ Super Max Q Design เรียกได้ว่าทั้งคู่คือที่สุดของความแรงประจำปี สองพันยี่สิบ นี้เลยแหละครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับหน่วยบันทึก เอส เอส ดี ขนาด หนึ่ง เทราไบต์ สอง ตัว ทำเรทศูนย์ เพื่อให้เขียนเร็วได้อีก สอง เท่า จัดหนักพร้อมแรม สามสิบสอง กิกะไบต์แบบ ดี ดี อาร์ โฟร์ อีกด้วยครับ ในด้านการเชื่อมต่อแบบไร้สายก็มาพร้อม Wi-Fi หก มาตรฐานใหม่ของโลก แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ เอ็กซ์ และก็ Bluetooth ห้า อีกด้วย มาในเรื่องของหน้าจอวัดมุมทะแยงได้ สิบห้าจุดหก นิ้วแบบ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ เป็นจอชนิด ไอ พี เอส ความถี่ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ โอ้โห จะนุ่มไปไหน ให้สีสันแบบ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บนความสว่าง ห้าร้อย nit โอ้ย ไม่นิดแล้วมั้ง การตอบสนองของภาพมี delay ต่ำกว่า หนึ่ง millisec ครับ โอ้ย แทบจะไร้ delay อยู่แล้ว พร้อมรองรับระบบจอภาพไม่ฉีกขาด NVIDIA G-Sync อีกด้วย เล่นเกมและเป๊ะเวอร์ ส่วนด้านแบตเตอรี่เป็นแบบ แปดสิบ วัตต์อาวครับ มาพร้อมกับระบบ Rapid Charge Pro ก็คือชาร์จไวนั่นเอง เปอร์เซ็นต์การชาร์จ ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นได้ในเวลาเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้น โอ้โห ครึ่งชั่วโมงได้แบตครึ่งก้อน โดยภาพรวมของสเปคที่ไล่ไปนะครับ คือการมัดรวมเอาสเปคที่ดีที่สุดของปีนี้มาไว้ใน Lenovo Legion เจ็ดไอ นั่นแหละครับ เอาล่ะ พูดถึงสเปคไปเยอะแล้ว พูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกกันบ้างดีกว่า คุณผู้ชมครับ สีสันนี้ นี่คือสี Slate Grey ก็เป็นสีประจำคุ้นเคยดีในแบรนด์ Legion ก็จะใช้สีเทาแบบนี้นะครับ Slate Grey ทีนี้ที่น่าสังเกตก็คือนี่ฮะ ในโลโก้ Legion ด้านหน้านี้มีตัว Y ที่เรืองแสงฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งอยู่ มันเรืองพร้อมสิ่งนี้เลย ก็คือแป้นคีย์บอร์ดที่คุณเซตสีไว้นะครับ มันจะสุกสว่างไสวสกาวพร้อมกัน โอ้โห ดูหรูหราที่สุดคุณผู้ชม ทีนี้ด้านหน้านี้นะครับ ไหน ๆ เปิดมาแล้ว มีเว็บแคมด้วย อันนี้ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเราเห็น gaming โน้ตบุ๊กจำนวนหนึ่งไม่ได้ใส่เว็บแคมมา Lenovo Legion 7i ใส่เว็บแคม เจ็ดสองศูนย์ พี มาให้แล้ว นี่พร้อมหน้าต่างเปิดปิดแวบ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  เจ็ดสองศูนย์ พี ดูเหมือนไม่เยอะ แต่พอทดลองในการอัดภาพนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ก็ต้องยอมรับว่าสีดีมาก สีนี่สดเลยนะครับ ทีนี้จอนี้เป็น เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเราเลยส่งออกภาพ เราลองเล่นบนมือถือปกติดูนะครับอ่าถือว่าสีแม้จะสดไม่เท่า เพราะไม่ใช่จอ เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ภาพคมใช้ได้เลยละครับ ดูรูปลักษณ์ดูความเช้งวับไปแล้ว แต่สิ่งที่ต้องทำด้วยคือจับมาชั่งน้ำหนักหน่อยครับอ่าตัวเครื่องนะครับชั่งได้อู้สองสองหกสามอ่าประมาณ สองจุดสอง กิโลกว่าๆไปทางปลายๆนะครับ เกือบ สองจุดสาม นะครับ แต่แน่นอนเราไม่ได้ถือแค่โน้ตบุ๊กเราต้องชั่งพร้อมกับตัวชาร์จด้วยนะครับ รวมๆแล้วประมาณ สามจุดหนึ่ง กิโลนะครับแม่คุณผู้ชมครับ สเปคแรงขนาดนี้สิ่งที่ต้องยอมรับไปด้วยก็คือน้ำหนักที่จะมากตามมาครับ ส่วนคีย์บอร์ดสีฟรุ้งฟริ้งที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้มีชื่อเรียกที่ดุดันครับ เรียกว่า True Strike นะฮะให้ feel เหมือนคีย์บอร์ดแยกเลย เนื่องจากว่ามีการประกอบร่างของ numpad นะครับ หรือส่วนของการพิมพ์เลขเพิ่มมาด้วย ปกติโน้ตบุ๊กไม่ให้แบบนี้นะครับ แต่รุ่นนี้มีมา Lenovo Legion 7i นี่จัดคีย์บอร์ดเต็มเหนียวแบบนี้มาให้เลยนะครับ ส่วนสีสันที่กำลังพริ้วไหวตอนนี้ สิบหก ล้านเฉดสีเป็นสี อาร์ จี บี Red Green Blue ก็ให้สีที่สวยงาม แต่ว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียง appeal หรือเป็นเพียงความรู้สึกที่มันอาจจะดีมากๆ แต่ต้องเอาผิวสัมผัสด้วย ผมทดลองการพิมพ์นะครับ พิมพ์เร็วๆ ผมเนี่ยเป็นคนชอบพิมพ์ ผมรู้สึกได้เลยว่าปุ่มไม่ตื้นเกินไป แล้วก็ไม่ลึกเกินไปนะครับ ฉะนั้นผิวสัมผัสในการพิมพ์ค่อนข้างดีมากเลยครับ มาดูกันในส่วนของพอร์ตต่างๆกันบ้าง พอร์ตรอบตัวเครื่อง พอร์ตแรกคือ Thunderbolt สาม แล้วตามด้วยพอร์ต ยู เอส บี ซี เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง Generation หนึ่ง นี่ และพอร์ต สามจุดห้า มิล ว้าว ต่อหูฟังหรือไมค์แยกก็ได้ในรูเดียวครับ ส่วนทางด้านขวามีพอร์ต ยู เอส บี เอ ไซส์ปกติในเวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง Gen หนึ่ง ให้มาพอร์ตเดียว รูอื่นๆไม่เกี่ยว นั่นมันระบายอากาศ แม้ให้มาพอร์ตเดียวที่ด้านขวา แต่ด้านหลังจัดเต็มครับ ให้คุณถึง หก ช่อง เริ่มตั้งแต่พอร์ต Kensington สำหรับกันเครื่องโดนขโมยหายไปจากโต๊ะ แต่ไปหาซื้อล็อก Kensington เองนะ ต่อมาคือพอร์ต Power In สำหรับชาร์จไฟผ่านอะแดปเตอร์ขนาด สอง ร้อยสามสิบ วัตต์เข้าสู่ตัวเครื่อง ตามมาด้วยพอร์ต ยู เอส บี เอ สามจุดหนึ่ง Gen สอง ให้ สอง พอร์ตขนาบข้างน้องนาตาลี เอ้ย พอร์ตแลนมาเลย ปิดท้ายเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ สำหรับต่อจอแยกขึ้นจอใหญ่ครับ ส่องสเปคแล้วเทพขนาดนี้คุณผู้ชมถามจริง ถ้าคุณได้ Lenovo Legion เจ็ด ไอ ไปไว้ที่บ้าน คุณจะไปทำอะไรครับ ติ๊กตอก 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 เล่นเกมสิครับ จะเหลือหรือ <laughs> ฉะนั้นเราไม่รีรอทดสอบการเล่นเกมกันเลย วู้โดยกองบรรณาธิการแบไต๋ได้เลือกเกมแรกมาทดสอบคือ Metro Exodus ซึ่งเกมนี้เราตั้งค่าให้เกมแสดงผลการสะท้อนแสงสมจริง เรียกว่า Ray Tracing ได้ครับ โดยกองบรรณาธิการได้ทำการตั้ง option ไว้ที่ระดับ Ultra ก็คือระดับสูงสุดของตัวเกมเลย ซึ่งค่า frame rate ที่ออกมาน่าพอใจมาก ๆ อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ เฟรมต่อวินาทีเลยทีเดียว ส่วนอีกเกมหนึ่งเป็นเกมสร้างโรงงานแบบอิสระตามใจเรา Satisfactory นี่ชื่อเก๋มาก แม้ปรับค่าไว้สูงสุดก็ยังสามารถแสดงผล frame rate ได้ที่ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมต่อวินาที เรียกว่าลื่นตาสุดๆเลยล่ะครับ โดยหลังจากทดสอบเกมไปสักพักใหญ่ๆ เราสังเกตผ่านโปรแกรม ซี พี ยู Z พบว่าอุณหภูมิของ จี พี ยู ก็คือหน่วยประมวลผลกราฟิก สูงขึ้นแต่ไม่เกิน เจ็ดสิบเอ็ด องศานะครับ ซึ่งพอเวลาปิดเกมลง อุณหภูมิก็กลับมาเป็นปกติครับ ภายในเวลาต่ำกว่า สาม นาทีน่าถือว่าระบบระบายความร้อนของ Lenovo Legion Cold Front สองจุดศูนย์ ตัวนี้ทำได้เยี่ยมครับเอาละครับ ทีมงานทดสอบเกมไปอย่างถึงเลือดถึงเนื้อแล้ว เรามาถึงหูถึงโสตสุนทรียะเราบ้างดีกว่า เราใช้ Spotify ทดสอบลำโพงที่เคลมว่าเป็น Dolby Atmos นะครับ โอ้โหอ้าวลองเลย เปิดเร่งสุด ว้าว เราใช้ Spotify โปรแกรมเดิมแล้วก็เพลงเดิมด้วย ตึบครับ ตึบ ตึบเลย อ่ะ เปิดนานมากไม่ได้นะครับ ก็รีก่อน คุณผู้ชมต้องยอมรับนะว่าเสียงที่ออกมาให้ความรู้สึกสุนทรียะถึงถึงความรู้สึกของการฟังเพลงได้เลยทีเดียว ผม Music Lover ผมยืนยันได้ ลำโพงพื้นฐานที่มากับ Lenovo Legion เจ็ด ไอ ตัวนี้ กูดครับ ส่วนเรื่องธรรมดาธรรมดาอย่างการไถฟีด Facebook นะครับ โอ้โห เพลินมากครับ เพราะว่าจอ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ นุ่มตาสุดๆนะครับ อันนี้ต้องยอมรับนะว่าพอใช้โน้ตบุ๊กเกมมิ่งมาทำเรื่องง่ายๆอย่าง Facebook เนี่ย คุณจะไถเพลินมากๆ เพราะว่ามันลื่น ลื่นหัวแตก very good ตามนี้จริงๆ นอกจากนี้เราก็ยังทดสอบตัวเครื่องด้วยโปรแกรมต่างๆ อีกมากเลยแหละครับ เริ่มตั้งแต่โปรแกรม ทรี ดี Mark เพื่อใช้ทดสอบการ์ดจอ ได้คะแนนสำหรับโหมด Time Spy อยู่ที่ แปดพันห้าร้อยสามสิบสาม คะแนน ว้าวส่วนการทดสอบในโหมด Port Royal สำหรับการ์ดจอชนิดที่แสดงผลแบบ Ray Tracing ได้ ก็ได้คะแนนไปที่ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก คะแนน โอ้ถือว่าทุ่มท้วมเลยแหละครับ ต่อด้วยการทดสอบประสิทธิภาพโดยรวมของเครื่องผ่าน พี ซี Mark สิบ ก็ได้คะแนนอยู่ที่ ห้าพัน ห้าร้อยยี่สิบ คะแนน โดยมีคะแนนด้านต่างๆ โดยรวมค่อนข้างสูงเลยครับ ต่อด้วยการทดสอบประสิทธิภาพ ซี พี ยู ผ่านโปรแกรม Cinebench ได้คะแนนอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน ถือว่าสูงมากๆสำหรับ ซี พี ยู ฝั่งโน้ตบุ๊กครับ และสุดท้ายที่ต้องทดสอบคือประสิทธิภาพของ เอส เอส ดี หน่วยบันทึกแบบ Solid State Drive เราใช้โปรแกรม Crystal Disk Mark ก็ได้ความเร็วในการอ่านอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม เมกะไบต์ต่อวินาที ส่วนความเร็วในการเขียนอยู่ที่ สามพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด เมกะไบต์ต่อวินาที เฮ้ย เขียนเร็วกว่าอ่านอีก ก็บอกแล้วไงครับว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้ใช้ เอส เอส ดี RAID ศูนย์ ทำให้ความเร็วในการเขียนเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า โน้ตบุ๊กเกมมิ่งสเปคเทพแบบนี้ ใครๆก็ต้องหวงแหนมันเป็นธรรมดา It's my precious อ่าฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเกิดเหตุสุดวิสัยนะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสุดวิสัยไม่ตั้งใจ จะตกกระแทก จะจอแตก จะไฟไหม้ จะมีการกระชาก จะไฟตก จะพอร์ตกระจายเจ๊ง อื้อหือ Lenovo ประกันให้ครับ Lenovo ทราบเรื่องนี้ดีนะครับ ว่าเจ้าของที่ได้ครอบครอง Lenovo Legion จะหวงแหนแค่ไหน จึงสร้างประกันภัยใหม่ที่เรียกว่า unbeatable protection กล่าวคือมันจะครอบคลุมทุกเหตุเพศภัยแทบทุกอย่างแล้ว ยกเว้นเรื่องเดียวคือโจรกรรม หายไม่นับ แต่อะไรก็ตามที่ยังเหลือเศษซากของตัวเครื่องจากการเสียหายไม่ว่าจะมากหรือน้อย เขาเคลมให้ ว้าว Lenovo ให้ความสำคัญกับสเปค พอๆกันกับบริการหลังการขายนะครับ ฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่เราจะมารู้รายละเอียดของ Unbeatable Protection ประกันภัยใหม่สำหรับผู้ใช้ Lenovo Legion ทุกคนเลย เริ่มจากขอบเขตการรับประกันก่อนครับ การรับประกันนี้เป็นรับประกัน worldwide ความหมายคือทั่วโลก แต่ก็ต้องในวงเล็บนะครับว่าในประเทศที่มี Lenovo เปิดให้บริการอยู่ มีศูนย์บริการ แปลว่าถ้าคุณเสียนอกประเทศไทยนะถ้าคุณเดินทางได้หลังจากช่วงเวลานี้ คุณก็สามารถไปซ่อมในประเทศที่มีศูนย์บริการ Lenovo ตั้งอยู่ได้ทั่วทั้งโลกครับ ในส่วนของ Call Center มีเบอร์กลางให้โทรนะครับแน่นอนว่าขึ้นต้น หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง สองห้าหนึ่ง เบอร์นี้นะครับจะเป็นเบอร์ที่โทรเข้าไป แล้วมีผู้เชี่ยวชาญรอพร้อมตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดใดๆเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในการโทรเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ต่างๆในนี้นะครับ Lenovo มั่นใจว่าปัญหาเทคนิคทั้งด้านฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ Lenovo สามารถช่วยแก้ให้ได้ อ้าวติดพอดี
ภาษาไทย กรุณากดหนึ่ง
อ่า นี่รู้เลยว่าโทรมาจากเมืองไทยเห็นไหมภาษาไทยกดหนึ่งโอเค ผมกดหนึ่งให้เลยครับ
สวัสดีครับ Lenovo Technical Support ผมอดุลรับสายสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณอดุล อ้าว อย่างนี้คุณอดุลรู้ได้ถามได้ก็ต้องตอบได้สิครับ เพราะว่าชื่อคุณอดุลอยู่แล้ว ถามคุณอดุลนิดนึงครับ คือตัว performance เครื่องเนี่ย มันก็ค่อนข้างไวมากแล้วล่ะ ห้าจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ อะแต่
ครับ
ถ้าเกิดเราไม่พอใจอ่ะเราอยากจะแบบเร่งกว่านี้ หรือเขาเรียกว่า overclock มันเลยอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมครับ
อ่าได้ครับทาง Lenovo เองเนี่ยก็จะมีในส่วนของซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Lenovo Vantage นะครับผม
อ๋อ นี่นี่อยู่หน้าจอนี่ Lenovo Vantage ใช่
ลูกค้าสามารถที่จะเข้าไปที่เมนู Quick Setting แล้วก็เข้าที่อ่าหัวข้อ Thermal Mode นะครับ
อืม ครับ
ก็สามารถเลือกปรับ Performance จากเมนูนี้ได้นะครับผม
อ๋อ ตอนนี้ผมอยู่ในโหมด Performance อยู่แล้ว
จะมีให้เลือก
Thermal Mode Setting ครับ
ครับจะมีให้เลือกอยู่สามระดับนะครับ ก็คือ
ครับ
Quiet อ่า Balance แล้วก็ Performance ครับผม
อ่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดจะ overclock เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมครับสำหรับการไปไกลกว่า ห้าจุดสาม กิก ที่เป็นสัญญาณนาฬิกาในตัวนี้ครับ
อ๋อ ครับผมในอนาคตนะครับทาง Lenovo ก็ได้อ่ามีการทยอยนะครับเรื่องในเรื่องของการอัปเดตตัวซอฟต์แวร์นะครับ
อืม
สามารถปรับได้แล้วนะครับ บางรุ่นนะครับอาอาทิเช่นตัว
อืม
Legion ห้า นะครับผม
อ๋อ แปลว่าตัว Legion เจ็ด เจ็ด ไอ เนี่ยรอก่อน
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวจะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์อีกทีนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแต่เอาเป็นว่าวันนี้ผมได้รู้จักแล้ว Lenovo Vantage น่าสนใจ เพราะว่าอันนี้ก็เห็นดูจากหน้าจอก็มี System Update ให้นะครับ มีเรื่อง Hardware Scan ดู Media ดู Power ดู Macro Key อะไรต่างๆ
ครับ
ก็ค่อนข้างครบครันพอสมควร ตอนนี้ Call Center เป็นไงทำงานหนักไหมครับ
ครับผม
คนโทรถามเยอะยัง
ก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับผม
อืม แต่ขอบคุณมากนะ น้ำเสียงคุณก็
ครับ
ทำให้ผมมั่นใจได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างแท้จริง
ครับผม ครับขอบคุณเช่นกันครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ
ครับ
อ่า นี่แหละคุณผู้ชม Call Center ของเขานะครับ ก็นอกจากตอบเรื่องของฮาร์ดแวร์แล้วก็ช่วยเรื่องซอฟต์แวร์ด้วยเรื่องการปรับ performance ของตัวเครื่องนะครับ แม้ว่ายัง overclock ไม่ได้ตามโจทย์ยากของผม แต่ว่าเขาว่าในอนาคตจะมีการอัปเดตตัวซอฟต์แวร์ Lenovo Vantage ออกมาอีกครั้ง ตอนนี้ Lenovo Legion ห้า ทำได้แล้ว แต่ตัว เจ็ด ไอ ตัวนี้ยังค่อนข้างใหม่มากอยู่ งั้นรอครับ หลังจากลองของ Operator ไปแล้วก็ต้องมาร่ายการประกันกันต่อ เป็นการประกันแบบ on-site service นะครับ ความหมายคือคุณไม่ต้องเดินทางไปที่ศูนย์ แต่เขามาซ่อมให้ทันทีที่แจ้งเขาการันตีไว้ สี่สิบแปด ชั่วโมง คือภายใน สอง วันช่างถึงคุณ แต่ถ้าเกิดว่าวินิจฉัยกันแล้ว ค้นพบว่าเครื่องต้องส่งซ่อมศูนย์ อันนี้ก็ดีจะมีเครื่องสำรองใช้ระหว่างซ่อมตรงรุ่นกับรุ่นที่คุณซื้อไปนะครับ เพื่อจะเอามาใช้เล่นเกมทำงานชั่วคราวไปก่อนจนกว่าเครื่องคุณจะซ่อมเสร็จนะทั้งนี้ทั้งนั้นใน สอง ปีนี้ไม่จำกัดจำนวนครั้งของการเข้าซ่อมนะครับ คุณจะซ่อมกี่ครั้งก็ได้ ไม่คิดทั้งค่าอะไหล่และไม่คิดค่าบริการในการซ่อมแต่ละครั้ง โอ้โห เรียกว่าซ่อมฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลย สมดังสิ่งที่เรียกว่า accidental damage protection นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ไม่แนะนำให้คุณลองของซื้อไปลองทุ่มมันทิ้งและส่งซ่อม ถือซะว่ารักษาทรัพยากรโลกครับ จะได้ไม่มีอะไรสูญเปล่าไปมาก เอาเสียจากการใช้งานจากปกติและเหตุสุดวิสัยจะดีกว่านะ และหลังจากเราร่ายสเปคไปเสร็จแล้วนะครับ แบไต๋ให้จุดสังเกตคุณผู้ชมเสมอ คุณผู้ชมครับ Lenovo Legion เจ็ด ไอ ตัวนี้ที่เราสังเกตได้มีจุดอยู่ สอง จุดใหญ่ๆ ที่คุณต้องพิจารณาด้วยนะครับ หนึ่ง เรื่องของตัวชาร์จใหญ่ เราต้องยอมรับว่าความเป็นแบต แปดสิบ วัตต์อาวแล้วก็ผ่านตัวชาร์จที่เรียกว่า Rapid Charge Pro ตัวนี้ต้องการให้ชาร์จไวฮะ ฉะนั้นให้มา สองร้อยสามสิบ วัตต์ มันเลยใหญ่พอสมควร ใหญ่และหนักด้วย ฉะนั้นเมื่อรวมกับน้ำหนักตัวเครื่อง สองจุดสอง กิโลกลายเป็น สามจุดหนึ่ง กิโล อันนี้คุณต้องคิดให้ดี เวลาคุณจะเคลื่อนย้ายไปไหนนะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องกล้องนะครับ กล้องหน้า เจ็ดสองศูนย์ พี เอาจริงๆ สีสดมากด้วยจอ เอส อาร์ จี บี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กล้องนี้ไม่สามารถใช้ฟังก์ชัน Windows Hello ในการยืนยันตัวตนแบบ Facial Recognition ได้นะครับ เนื่องจากมันไม่มี ไอ อาร์ มา ฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่ามีกล้องให้ในสายโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่บางรุ่นไม่ค่อยมี แต่รุ่นนี้ให้มา Windows Hello ก็ใช้จากการกด PIN เอาแล้วกันครับ รีวิวดีๆต้องมี ราคา Lenovo ประเทศไทยวางราคาขาย Lenovo Legion เจ็ด ไอ ในตลาดประเทศไทยไว้ที่ราคา สอง รุ่นนะ เริ่มจากรุ่นแรกก่อนใช้ ซี พี ยู Intel Core ไอ เซเว่น ในรหัส หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ เอช เริ่มต้นที่ หกหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ โอ้โห หกหมื่นหนึ่งพัน มีทอน ไม่แรงเลยสำหรับราคาที่ได้สเปคแบบนี้ พร้อมกันนี้ยัง custom ทั้ง RAM ทั้ง เอส เอส ดี เพิ่มได้นะครับ พื้นฐานได้ให้ เอส เอส ดี มา หนึ่ง เทราไบต์ นี่ พร้อมหน้าจอ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นรุ่นที่ใช้ ซี พี ยู Intel Core ไอ เก้า ในรหัส หนึ่งศูนย์เก้าแปดศูนย์ เอช เค ที่ราคา เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่แต่โอ้โห แสนหนึ่งมีทอน ทั้งนี้ทั้งนั้นในรุ่น Core ไอ เก้า นะครับ เขาจะจัดสเปคจอเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Adobe อาร์ จี บี เอช ดี อาร์ สี่ร้อย เพื่องานกราฟิกที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ทั้ง สอง รุ่นทั้ง Lenovo Legion เจ็ด ไอ ที่เป็น Core ไอ เจ็ด และ Core ไอ เก้า จะมาพร้อมสับกับประกันใหม่ที่ตั้งชื่อว่า Unbeatable Protection ให้ สอง ปีเต็มๆเลยทีเดียว ซึ่งมูลค่าของการทำประกันแบบนี้นะครับ ถ้าจะซื้อแยกจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห ถือว่าใจปั้มมากๆ แล้วก็ไม่ได้ปั้มแค่นี้ แถมของพิเศษดังต่อไปนี้เลย กระเป๋าเป้ Gaming Recon Legion มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และยังแถมเกม Tom Clancy's The Division ทู Gold Edition อีก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท ว้าว สรุปครับสรุปสรุปว่าโน้ตบุ๊กแรงๆ Gaming Notebook ขั้นเทพแบบนี้ก็ต้องมาพร้อมประกันขั้นเทพ ที่ตั้งชื่อว่า Unbeatable Protection สอง ปีนะครับ ถือว่าเป็นความใจกว้างของ Lenovo แล้วก็ความไว้วางใจได้ว่าคุณใช้มันได้ทุกสภาวะการจริงๆนะครับ เหตุสุดวิสงสุดวิสัยไม่ต้องไปกลัวอีกต่อไป ทั้งหมดนี้คุณจัดได้ Lenovo Legion เจ็ด ไอ ภายใต้ชื่อประกันคุ้มๆ อย่าง Unbeatable Protection ที่ร้านค้า ไอ ที ชั้นนำทั่วประเทศที่มีการจำหน่ายแบรนด์ Lenovo จัดไปเลยนะ Lenovo Legion เจ็ด ไอ ว้าว